สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีข้อมูลดีๆมาฝากนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะฮะก็เป็นข่าวนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจทั่วไปของประเทศไทยณตอนนี้นะฮะ เขาบอกว่านะครับธุรกิจร้อนเงินนะฮะเร่ขายกิจการทุนใหญ่ต่างชาติไล่ช็อปของถูกเออเป็นยังไงนะไม่ไหวกันแล้วหรือไงหรือว่าต้องขายทิ้งนะต่างชาติจ้องกันตาเป็นมันรวมถึง คนรวยในประเทศไทยด้วยนะก็จ้องกันอยู่นะคนที่มีทุนหนาๆตอนนี้ใครอยากจะขายกิจการแล้วก็กิจการคือดูแล้วพูดง่ายๆคือถ้าหมดโควิดแล้วยังไปต่อได้ก็น่าสนใจซื้อถ้าราคามันได้นะอ่าสนใจที่ราคานะมากกว่าตอนนี้คืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆปล่อยของออกมาเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเขาบอกว่า ธุรกิจทนพิษไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ไหวนะครับเทกระจาดขายกิจการนะทุนใหญ่เงินหนาสบช่องไล่ช็อปของถูก ในภาวะวิกฤตขาดสภาพคล่องนะฮะเผยครึ่งปีหลังเนี่ยสัญญาณชัดนะดีลการซื้อขายกิจการพุ่ง กลุ่มธุรกิจโรงแรมท่องเที่ยวโดนก่อนเลยนะคือโดนก่อนคือ โดนก่อนเรียบร้อยก็คือกระทบตั้งแต่แรกแล้วก็ โดนก่อนในที่นี้ผมไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงว่า เปิดขายออกมาก่อนเปิดตัวเปิดตัวก่อนใครเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคือเปิดขายก่อนเลยนะเร่ขายกิจการกันก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่าที่ปรึกษาการเงินชี้นะฮะภาคเอกชนเร่งปัดกวาดกิจการตัดขายธุรกิจที่ไม่ทำกำไรหาเงินตุนสภาพคล่องประคองตัวไว้ก่อน จับตานะครับกองทุนต่างประเทศซุ่มเจรจาซื้อสินทรัพย์ราคาถูก โบรกเกอร์อสังหานะเผยผู้ประกอบการรายกลางรายรายเล็กนะฮะแห่จำนองขายฝากทั้งโรงแรมโรงงานที่ดินเปล่ายันคฤหาสน์นะครับ คือเอาออกมากันเต็มเลยตอนนี้นะในวงการ นะขายขาดบ้างขายฝากบ้างจำนองบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันเนื้อหาสาระนะไปเริ่มกันที่นะฮะเขาบอกว่า เร่งปัดกวาดตัดขายธุรกิจนะฮะก็เป็นข้อมูลมาจากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะเขาบอกว่า ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ จะพบว่านะครับลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่จะมีการวางแผนการเงินจัดการด้านสภาพคล่องในรูปแบบต่างๆ ขณะเดียวกันก็พบว่าลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยมีการทยอยปัดกวาดธุรกิจตัดขายธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักออกไปนะ หรือธุรกิจที่ไม่ไปไม่รอดแล้วนะก็คือ อาจจะมีหลายกิจการนะ หกเจ็ด กิจการกิจการไหนที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักของเขาเขาจะขายทิ้งหรือกิจการของเขาอันไหนที่ดูแล้วไม่ work เขาก็ขายทิ้งเหมือนกันนะจะเก็บเอาไว้แต่ที่ที่ดีๆนะแต่ใครที่มีกิจการเดียวแล้วไม่ work ก็เรียบร้อยอันเดียวแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับก็คือไม่รอดนะครับแล้วไม่รอดอันนั้นก็ พูดง่ายคือรายเล็กก็สู้รายใหญ่ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละรายใหญ่เขาอาจจะมีสักสิบกิจการอาจจะไม่ work สักสองเขาก็ตัดขายทิ้งยังเหลืออีกแปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะนะเขาบอกว่า ขณะเดียวกันนะครับก็มีลูกค้ารายใหญ่บางกลุ่มนะที่มีสถานะการเงินที่เข้มแข็ง นะมองหาโอกาสในการซื้อสินทรัพย์จากธุรกิจ นะ ที่ไม่ที่ที่ไปไม่รอดแล้วในช่วงโควิดเนี้ยนะโดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมเนี่ยจะเห็นชัดเลยคือทยอยออกมาปิดกิจการคือเขาบอกว่า ทยอยออกมาปิดกิจการวงเล็บถาวรนะ ซึ่งเป็น สิ่งที่นะฮะกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่เริ่มหันไปมองแล้วก็ให้ความสนใจ นะครับคือ โดยจะเริ่มเห็นโอกาสซื้อขายกิจการชัดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้อ่า นะก็คือเอ่อ ซี ไอ เอ็ม บี เขาบอกว่านะก็เริ่มที่จะธุรกิจใหญ่ๆเริ่มที่จะมองแล้วว่าเฮ้ยน่าสนใจนะใครที่มีของของดีราคาถูกแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่ของดีณตอนนี้แต่เมื่อโควิดจบไป มันอาจจะเป็นของดีและที่สำคัญคือราคามันถูกนะเขาบอกว่าจังหวะนี้นะฮะทุกคนจะได้เห็นโอกาสเหมือนกัน คือการปัดกวาดบ้าน ธุรกิจที่จะที่ไม่จำเป็นเนี่ยขายทิ้งไป และมองหาโอกาสจากธุรกิจที่ตายแล้ว แต่อาจจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้น ปีหลังครึ่งปีหลังนี้นะฮะ เพราะทุกคนต้องเตรียมตัวนะฮะกลับมาแข็งแรงหลังโควิด สิบเก้า นะโดยการผ่านการกักตุนสภาพคล่อง นะกักตุนเงินล่วงหน้าเอาไว้ นะก็อย่างที่บอกแหละก็คือหลายๆอันก็คือขายทิ้งไปนะครับหลายๆอันก็จะมองเห็นโอกาสในการลงทุนจากธุรกิจที่คนอื่นขายทิ้งในราคาถูกๆก็ซื้อมาซื้อมาเก็บไว้รอโอกาสถ้าเรามีเงินเยอะเพียงพอนะครับ อ่าส่วน เรื่องของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี เขาก็บอกของเขาว่า อ่าการปล่อยสินเชื่อของธนาคารเขาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อขนาดใหญ่เนี่ย ในสามเดือนแรกของปีนี้นะครับธนาคารเนี่ยถือว่าเติบโตค่อนข้างดีนะโดยยังเห็นการเบิกใช้วงเงินอย่างไรก็ดีนะครับอาจจะต้องรอดูไตรมาสสองนะคือ เดือนสาม สี่ ห้าเอ้ยไม่ใช่สิเดือนสี่ ห้า หกนะปีนี้นะฮะบอกว่าอาจจะเห็นผลกระทบชัดเจนขึ้น หากลูกค้าได้รับผลกระทบธนาคารก็มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้านะครับเช่น พักชำระหนี้ สามถึงหก เดือนโดยพิจารณาเป็นรายกรณีขณะที่ลูกค้ารายใหญ่ที่มีสถานะการเงินแข็งแรง ที่มีแผนขยายธุรกิจไปต่างประเทศ แม้ว่าช่วงนี้จะพักไปบ้างซึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด แต่แผนธุรกิจและเป้าหมายการลงทุนในต่างประเทศยังคงเหมือนเดิมอ่านะคือลูกค้าเขาก็ยังคงเหมือนเดิม สำหรับรายใหญ่นะครับอืม อันนี้คือในส่วนของ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับทีนี้มาดูในส่วนของทหารไทยกันบ้างนะครับ ทหารไทยเขาบอกว่าในช่วงที่เกิดวิกฤตเนี่ยนะฮะถือเป็นเหตุการณ์ปกตินะที่จะมีการซื้อขายหรือการควบรวมกิจการเกิดขึ้น โดยมีอยู่สองประเภทนะครับนะคือประเภทที่หนึ่งก็คือกิจการดำเนินต่อไปไม่ไหวแล้วจะเห็นเทขายออกมาน่าจะเห็นเร็วๆนี้นะเขาบอกว่า คือจะเห็นเร็วๆนี้นะคือประเภทที่หนึ่งคือกิจการไม่ไหวแล้วเนี่ยจะมีเริ่มประกาศขายออกมาเยอะนะแล้วก็ประเภทที่สองก็คือเขาบอกว่าผู้ประกอบการผิดนัดชำระหนี้และโดนยึดหลักประกัน นะซึ่งเป็นทรัพย์รอการขาย ซึ่งดีลประเภทนี้จะเกิดขึ้นช้ากว่าประเภทแรกที่ธุรกิจล้มและมีการซื้อขายโอเค ทหารไทยเขาก็บอกว่ามันก็จะมี ในในทุกวิกฤตเนี่ยมันจะมีการซื้อขายเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับการซื้อขายการควบรวมกิจการการเทคโอเวอร์นะ คือ แบบแรกก็คือไปต่อไม่ไหวแล้วขายออกก่อนดีกว่านะขายกิจการออกก่อนดีกว่าอันนี้ก็ เขาเรียกว่าไงหนีตายก่อนนะก่อนที่จะไม่เหลืออะไรเลยนะเช่นคุณเป็นหนี้เป็นสินใครก็ตามนะแต่ว่าชั่วโมงนี้ดูแล้วมันไม่น่าจะรอดนะก็ขายหลักประกันขายทรัพย์สินขายกิจการออกมาก่อนนะเหลือมากเหลือน้อยก็ยังเหลือบางทีก็ยังเหลือนะครับขายกิจการได้สักอ่าเก้าสิบห้าล้านเป็นหนี้แบงก์อยู่เก้าสิบล้านนะก็ยังดีนะเหลือเงิน ติดกระเป๋า เอาไว้ทำทุนอีกห้าล้านนะแต่แล้วก็หมดหนี้หมดสินด้วยนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับคือแบบที่สองเนี่ยคือ สู้จนตัวตายนะครับกิจการดูแล้วท่าทางไม่ไหวไม่รอดก็สู้นะสู้ผ่อนแบงค์ไม่ไหวเจรจาหนี้เจรจาหนี้ต่อไปก็ยังผ่อนไม่ไหวนะครับไปหยิบยืมเงินญาติพี่น้องนะครับเอาทรัพย์สินส่วนตัวของเราของลูกของเมียไปขายเพื่อมาสู้กับ เขาเรียกว่าไงสู้เพื่อให้ธุรกิจมันไปต่อได้ทั้งๆที่ธุรกิจมันก็ยังไปต่อไม่ไหวแล้วนะสถานการณ์แบบนี้ นะก็พยายามนะครับจ่ายเงินดอกเบี้ยจ่ายเงินกู้ธนาคารไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ไหวอยู่ดี ก็เรียบร้อยนะก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นประเภทที่สองนะที่ทหารไทยเขาบอกก็คือเป็นผู้ประกอบการที่ผิดนัดชำระหนี้แล้วก็โดนยึดหลักประกัน นะครับอันนี้สุดท้ายก็ไปไม่รอดอยู่ดีนะ นั่นแหละนะในภาวะวิกฤตมักจะมีการ ซื้อขายเกิดขึ้น การเทคโอเวอร์เกิดขึ้นการควบรวมกิจการเกิดขึ้นนะแต่คุณน่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการคุณจะอยู่ในประเภทไหนล่ะคือประเภทที่หนึ่งดูแล้วไม่ไหว นะขายทิ้งก่อนเลยดีกว่านะ ได้เงินมากได้เงินน้อยเราอาจจะหมดหนี้แล้วก็อาจจะเหลือเงินติดกระเป๋าบ้างนะเอาไปตั้งตัวใหม่ถ้าธุรกิจดูแล้วมันไม่ work ขายทิ้งนะครับอย่าสู้จนตัวตายแบบที่สองนะในแบบที่สองนี้ไม่เอานะสุดท้ายก็เป็นหนี้เสียอยู่ดีนะครับนะ เขาบอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่นะฮะที่มีการแข็งที่มีการเงินแข็งแรงและมีสภาพคล่องเหลือเนี่ย จับตาดูสถานการณ์เพื่อรอซื้อทรัพย์สินหรือกิจการนะในราคาถูกกว่านี้นะคือตอนนี้คือมันมีประกาศขายออกมาเยอะตอนนี้ธุรกิจขนาดใหญ่เริ่มจับตามองนะ นะพร้อมที่จะซื้อนะครับพร้อมที่จะซื้อเขาบอกว่า ซึ่งตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณกิจการอ่อนแอลงและใกล้ล้ม เนื่องจากผลกระทบครั้งนี้ค่อนข้างหนักและกระทบเป็นวงกว้างโดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมเนี่ยน่าจะเห็นการซื้อขายกิจการก่อนธุรกิจอื่น เพราะช่วงที่ผ่านมานักท่องเที่ยวหายและโรงแรมส่วนใหญ่ปิดเกือบหมด ซึ่งเหลือเฉพาะเครือใหญ่ๆเท่านั้นที่ยังพอไปได้ ตอนนี้นะครับเหตุการณ์ยังไม่ชัดเจนและฝุ่นยังตลบอยู่ หากรออีกสักพักจะได้ของราคาที่ถูกลงกว่านี้ ซึ่งเป็นปกติ ที่เมื่อเกิดวิกฤตก็จะเกิดการซื้อขายกิจการตามมา ซึ่งหลากหลายประเภทธุรกิจแต่คราวนี้จะได้เห็นโรงแรมบอกขายก่อนเพราะได้รับผลกระทบหนัก <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนรวยๆเจ้าสัวทั้งหลายนะฮะบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไทยเบฟ เซ็นทรัล สิงห์ แล้วก็อีกต่างๆนานาที่คนรวยนะ บริษัทใหญ่โตนะของตระกูลปราสาททองโอสถอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็ จ้องกันตาเป็นมันนะว่าใครจะขายอะไรออกมาบ้างนะก็เตรียมซื้อของถูกนะฮะ อ่านะนอกจากที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยคนไทยเตรียมซื้อของถูกนะ ต่างชาติก็ดูอยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่า กองทุนต่างชาติจ้องซื้อนะครับ แหล่งข่าวจากสถาบันการเงินบอกว่านะครับภายใต้วิกฤตย่อมมีโอกาสสำหรับคนที่มีฐานะการเงินแข็งแกร่ง โดยคนที่ไม่มีสภาพคล่องและได้รับผลกระทบก็จำเป็นต้องตัดขาย และคนที่มีกำลังซื้อก็จะซื้อของถูกนะฮะซึ่งในไทยจะเห็นว่ามีคนที่พร้อมจะซื้อของถูกอยู่พอสมควร และธนาคารพาณิชย์ก็พร้อมจะอำนวยสินเชื่อและหาแหล่งเงินทุนให้กับคนเหล่านี้ <laughs> นะครับคือ ธนาคารก็พร้อมจะให้กู้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะไปซื้อของถูก นะแต่สำหรับลองนึกลองลองนึกภาพนะโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งแม่งใกล้จะเจ๊งละ จะตายอยู่แล้ว สมมติโรงแรมเนี้ยนะฮะเป็นหนี้ธนาคารอยู่ ใกล้จะตายใกล้จะเจ๊งอยู่แล้วแต่ไปบอกธนาคารว่าไม่ไหวแล้วขอเงินมาช่วยหน่อย นะกิจการแย่แล้วขอขอกู้เพิ่มเอามาช่วยกิจการธนาคารบอกไม่ให้ ไม่ให้มึงมึงมึงกำลังแย่แล้วนะไอคนนี้มันก็เลยไม่มีทางเลือกก็ต้องขายกิจการไปนะพอขายกิจการเสร็จ อ่ามีเสี่ยสักคนนึงเฮ้ยกิจการมึงดีเว้ยมึงขายของดีราคาถูกให้กูกูก็เอาดิ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิดเดี๋ยวพอโควิดหมดมันก็กลับมาเหมือนเดิมแหละนักท่องเที่ยวอ่ะอยากซื้อกิจการนี้สนใจ นะไปบอกแบงค์เนี่ยผมอยากซื้อกิจการอันเนี้ย <laughs> นะ อ่าผมขอกู้เงินคุณสัก บางส่วนแล้วกันผมมีส่วนหนึ่งของผมแต่ผมขอกู้บางส่วน ธนาคารก็ให้นะ <laughs> มันน่าน้อยใจแทนเจ้าของโรงแรมนี้ไหมคือแม่งเป็นหนี้เขาไปขอกู้แม่งไม่ให้แต่ว่าคนคนที่มาขอซื้อกิจการของเขาเนี่ยไปกู้แบงค์แบงค์กลับให้นะนี่คือแบงค์เขาบอกเองเลยนะว่า แบงค์ก็พร้อมที่จะอำนวยสินเชื่อและจัดหาแหล่งเงินทุนให้สำหรับการควบรวมกิจการหรือการเทคโอเวอร์นะครับอืม เฮ้ยฟังแล้วก็นะอ่ะต่อ ช่วงต้มยำกุ้งจะเห็นว่าองค์การเพื่อการปฏิรูปสถาบันการเงินหรือปรส.ที่ตัดขายพอร์ตกิจการให้ต่างชาติในราคาที่มีการ haircut มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งครั้งนี้แม้ว่าจะไม่เหมือนต้มยำกุ้งแต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสสำหรับคนมีเงินที่จะซื้อของถูกหรือเปลี่ยนมือนะเปลี่ยนเจ้าของกิจการนะก็คือ ปี สี่สิบ เนี่ยนะต้มยำกุ้งก็มีการตั้งอองค์การอยู่องค์กรอยู่องค์กรหนึ่งเขาเรียกว่าปรส.นะอันนี้คือจะรวบรวมหนี้นะเป็นหนี้ดีหนี้เสียอะไรก็ว่ากันไปมาจัดชั้นมาแบ่งกลุ่มกันนะครับแล้วก็มีการตัดขายให้กับ พวกต่างชาติในราคาถูกๆนะแล้วต่างชาติแม่งก็ซื้อไปเสร็จแม่งก็มาไล่เบี้ยกับลูกหนี้คนไทยต่อ <laughs> นะคือซื้อหนี้ไปถูกๆแล้วก็มา มาขูดเลือดขูดเนื้อกับคนไทยต่อนะอันนี้คือปรส.ในตำนานนะแต่ว่าใครอยากรู้เรื่องปรส.ลองไปเสิร์ชข้อมูลใน Google ดูแล้วกันนะแต่ว่าเขาบอกว่าครั้งนี้ไม่เหมือนปรส.นะครับไม่เหมือนครั้งนั้นนะครับ อ่ะต่อมาเขาบอกว่าในครั้งนี้ก็เช่นกันนะนอกจากกลุ่มทุนแข็งแรงในประเทศแล้ว ก็ยังมีพวกทุนต่างชาติที่สนใจเข้ามาซื้อทรัพย์สินราคาถูกในช่วงวิกฤต ซึ่งบรรดากองทุนต่างชาติเหล่านี้จะมีประสบการณ์ในการลงทุนซื้อทรัพย์สินหรือกิจการในช่วงวิกฤตเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีนะกลุ่มนี้นะครับเขาเรียกว่า กองทุนอีแล้งนะมันพร้อมที่จะไปลุมถึงซากศพ <laughs> แต่ละประเทศที่หลังวิกฤตเศรษฐกิจนะก็มักจะเข้าไปซื้อนะของถูกของดีนะครับที่เจ้าของไม่ไหวแล้วนะขายกันถูกๆก็ เข้าไปลุมถึง นะ อ่ะต่อมานะทีนี้มาดูในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์บ้าง บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี นะเขาบอกว่ามีการเล่ขายกิจการราคาถูกนะ หลักทรัพย์ เค ที บี บอกว่านะครับสถานการณ์แพร่ระบาดของ ของโควิด สิบเก้า เนี่ยไวรัสโคโรนาเนี่ยนะฮะ ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่เร่งทำให้เกิดดีลนะดีล เอ็ม แอนด์ เอ คือ Merger and Acquisition ก็คือการควบรวมกิจการเนี่ยมากขึ้น เนื่องจากมูลค่าของธุรกิจที่ทำการซื้อขายกิจการมีการปรับลดลงมาค่อนข้างถูกกว่าในภาวะปกติ ซึ่งนะฮะเป็นแรงจูงใจในการทำการควบรวมกิจการเพื่อการลงทุนในระยะยาวซึ่งขณะนี้บริษัทก็อยู่ระหว่างการทำดีลหลายราย ซึ่งส่วนใหญ่กระจายอยู่ในธุรกิจอาหารโลจิสติกและการแพทย์เออแต่ไม่มีธุรกิจโรงแรมเว้ย นะตอนนี้ก็คือในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์ก็ได้มีลูกค้านะฮะที่จะมาควบรวมกิจการนะหลากหลายกิจการเช่นธุรกิจอาหารโลจิสติกแล้วก็การแพทย์นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจโรงแรมคงไม่ใช่ merge คงไม่ใช่การ take คือเป็นการซื้อขายไปเลยเป็นการเทคโอเวอร์ไปเลยไม่ใช่เป็นการควบรวมกิจการนะ อ่ะต่อมานะ เค ที บี เขาบอกว่า ของอยู่ดีๆราคาอาจจะไม่น่าสนใจนะแต่พอในสถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจที่สายป่านยาวไม่พอเนี่ยหรือธุรกิจที่มีกระแสเงินสดไม่พอเนี่ยก็อาจจะต้องขายกิจการทิ้งนะฮะ ส่วนคนที่มีกระแสเงินสดพอมองการทำธุรกิจในระยะยาวและมีฝีมือที่จะนำธุรกิจฝ่าวิกฤตกลับมาได้ ราคาที่ลดลงขนาดนี้ก็ น่าจะจูงใจพอนะบวกกับกำลังพร้อม นะเขาบอกว่าบวกกับกำลังพร้อมซื้อก็ส่งผลให้ดีลซื้อขายกิจการเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือในส่วน คอมเมนต์ของทางหลักทรัพย์ เค ที บี นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของโบรกเกอร์กันบ้างนะ ปรากฏการณ์โบรกเกอร์มีอะไรบ้างนะเขาบอกว่า เอส เอ็ม อี แห่ขายฝากเคลียร์หนี้นะ <laughs> นะครับ โบรกเกอร์นะครับบริษัท For Best Property นะบอกว่า สถานการณ์เศรษฐกิจและวิกฤตครั้งนี้นะฮะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจอย่างรุนรุนแรงนะฮะแนวโน้มที่เห็นชัดก็คือช่วงเดือนเศษที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ประกอบการธุรกิจรายย่อย เอส เอ็ม อี ประกาศขายอสังหาริมทรัพย์ผ่านบริษัทโบรกเกอร์มากขึ้น ในจำนวนนี้นะครับมีทั้งการประกาศขายขาด ขายขาดนะแล้วก็ขายฝากและก็จำนองนะ นะครับก็เขาบอกว่าตอนนี้นะครับปรากฏการณ์ก็คือว่า มันมีการฝากขาย นะมีการขายขาดแล้วก็การจำนองนะเดี๋ยวผมจะเอามาอธิบายอีกทีว่าการขายฝากการจำนอง มันต่างกันยังไงอ่าเดี๋ยวอ่านข่าวนี้ให้จบก่อนนะเขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้ต้องการขายฝากจำนองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินอพาร์ตเมนต์ออฟฟิศหรือโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่มีมูลค่าระดับสิบล้านจนถึงสองร้อยล้านบาทถึงสามร้อยล้านบาทนะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางนะที่ไม่ได้มีทรัพย์สินมาก และยังจำเป็นต้องใช้ทรัพย์สินดังกล่าวนะครับเพียงแต่มีปัญหาด้านการเงินจึงไม่มีทางเลือกนะก็คือการเอามาขายฝากการเอามาจำนองเนี่ยอาจจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้านการเงินได้ภายในเวลาที่มีจำกัด นะครับนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกว่าลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นนักกลุ่มนักลงทุนกลุ่มทุนกลุ่มไหนเนี่ยที่เป็นนายทุนเนี่ยมักจะชอบการขายฝากมากกว่าการจำนองอ่ะผมจะอธิบายให้ฟังบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วบางคนอาจจะไม่รู้นะฮะก็ขอเวลานิดนึงนะอธิบายคนอื่นที่ไม่รู้นิดนึง การขายฝากกับการจำนองมันต่างกันยังไงและทำไมถึงไม่เอาไปกู้ธนาคารนะแทนที่จะเอาเงินไปเอาทรัพย์สินที่เรามีอยู่ไปกู้ธนาคารกำลังจะบอกว่าถ้าเราไปกู้ธนาคารเนี่ยชั่วโมงนี้เราไม่ทันนะครับธนาคารมันช้านะกู้ไม่ทันหรอกนะเสียเวลาเอาไปหาในทุนดีกว่าในทุน ในทุนคนมีตังเยอะนะฮะแต่ว่าในการที่เราจะเอาที่ดินหลักประกันของเราเนี่ยไปขอเงินกู้เขาเนี่ยเราต้องเอาที่ดินไปค้ำประกันเงินกู้ครั้งนี้นะมันก็จะอยู่ในรูปแบบจริงๆมันจะมีมันจะมีรูปแบบอยู่ประมาณสามรูปแบบนะครับเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันคือการขายฝาก การขายฝากเนี่ยเปรียบเสมือนการโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้ ผู้กู้อยู่แล้วนะครับคือคุณมีโรงงานหรือคุณมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะครับคุณเอาไปขายฝากเขานะครับมูลค่า เท่าไหร่ก็ตามสมมุติว่าคุณบอกว่าขอเวลาหนึ่งปีนะครับ คุณก็ทำขายฝากเรียบร้อยนะภายในหนึ่งปีนั้นนะคุณจะถ่ายถอนก่อนไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเลยกำหนดเวลาหนึ่งปีเป็นต้นไปวันรุ่งขึ้นนะเลยไปหนึ่งวันเนี่ยทรัพย์สินของคุณเนี่ยจะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาโดยทันทีนะครับคือขายฝากเนี่ยหลุดเลยหลุดแล้วหลุดเลยไม่ต้องฟ้องร้องอะไรทั้งสิ้นจบเลยนะครับอันนี้คือง่ายนายทุนชอบนะกรณีแบบนี้นายทุนชอบ กรณีที่สองคือการจำนอง การจำนองก็เปรียบเสมือนไปกู้ธนาคารนั่นแหละกรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้กู้อยู่นะเช่นคุณเอาที่ดินแปลงนี้ไปจำนองกับเขา กรรมสิทธิ์ของของที่ดินแปลงนี้คือยังเป็นของคุณอยู่แต่ว่าติดจำนองกับนายทุนนะครับพอถึงเวลาที่คุณรับปากเขาว่าจะต้องใช้หนี้ให้จบภายในหนึ่งปีปรากฏว่าคุณใช้หนี้ไม่จบ นายทุนจะต้องบีบบังคับเอาเงินคืนเพราะฉะนั้นเขาอาจจะขอเงินคืนก่อน แต่ถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยคุณไม่คืนเงินเขาเขาก็ต้องบังคับจำนองก็คือความหมายคือ เขาต้องไปฟ้องร้องนะฮะฟ้องร้องกับศาลนะเพื่อที่จะมีคำพิพากษาออกมาพอมีคำพิพากษาออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้คำพิพากษาเนี่ยไปขออำนาจนะให้กรมบังคับคดีเนี่ยมายึดทรัพย์ที่ดินแปลงนี้ไปขายทอดตลาด ไม่ได้ยึดทรัพย์ไปเป็นของตัวเองนะครับยึดทรัพย์เพื่อไปขายทอดตลาดแล้วขายขายทอดตลาดได้เท่าไหร่ถึงจะได้เงินคืนนะแต่ถ้าเกิดขายทอดได้เกินหนี้ก็ต้องคืนเงินลูกหนี้ด้วยนะอ่านะครับนี่คือการจำนองคือจำนองมันจะเสียเวลาคือ ต้องไปฟ้องฟ้องแล้วก็เสร็จต้องไปบังคับคดีต้องไปขายทอดตลาดขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นมันจะยืดเยื้อนะส่วนใหญ่นายทุนจะไม่ชอบการจำนองนะแต่การขายฝากกับการจำนองเนี่ยมันก็จะประมาณต่างกันประมาณนี้นะครับแต่นายทุนชอบขายฝากมากกว่าแล้วก็ มันจะมีข้อต่างกันอีกอันนึงก็คือ ค่าธรรมเนียมในการใช้วงเงินคือเขาเรียกว่าค่าปากถุงค่าปากถุงของการขายฝากเนี่ยจะถูกกว่าการจำนองนะเพราะจำนองเนี่ยเขาต้องคิดค่าปากถุงคุณแพง นะเพราะว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นหากคุณผิดนัดชำระหนี้เขานะนี่คือ ขายฝากและจำนองและแบบที่สามที่มีการ ขอเงินกู้นายทุนกันก็คือการขายขาด แต่ขายขาดในที่นี้ความหมายคือขายแล้วสามารถมีสิทธิ์ซื้อคืนได้นะครับเช่น นายกจะไปกู้ยืมเงินนายขอนะครับก็ขายให้นายขอไปเลยแต่ทำสัญญากันนอกรอบว่าขอซื้อคืน ในระยะเวลาที่กำหนดนะพอถึงเวลาที่กำหนดแล้วมาขอซื้อคืนนายขอก็ต้องขายคืนนายก นะในกรณีแบบนี้ที่เขาทำขายขาดเนี่ยเพราะว่าไม่ต้องการให้หลังโฉนดติดขายฝากหรือหลังโฉนดติดจำนอง นะเผื่อเขาเนี่ยนายก นะไปเอาเงินมาแล้วไปขายขาดให้นายขอแล้วนายกเนี่ยไปหาในงอใน ในขอในชออะไรทั้งหลายเนี่ยเพื่อมาซื้อตัดออกมาซึ่งเหมือนประมาณว่านายกเนี่ยไม่ได้เป็นหนี้นะแต่ขายให้นายขอ แล้วก็ไปเอานอมินีมาซื้อออกมาซึ่งวิธีการแบบเนี้ยมันจะกู้แบงก์ง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าติดขายฝากหรือติดจำนองเนี่ยส่วนใหญ่ธนาคารจะไม่ค่อยให้กู้นะเช่นคุณเอาเงินเอาบ้านที่ดินไปขายฝากกับธนาคารเอ้ยขายฝากกับนายทุนแล้วคุณผ่านไปสักเกือบหกเดือนเจ็ดเดือนคุณก็ไปกู้ธนาคารเพื่อบอกธนาคารว่าผมขอกู้ยืมเงินธนาคารเพื่อไปตัดขายฝากออกมาได้ไหมกรณีแบบนี้ส่วนใหญ่ธนาคารไม่ค่อยให้นะครับหรือจำนองก็เหมือนกันนะถ้าเกิดคุณไปจำนองกับบุคคลธรรมดาหรือสถาบัน บริษัทที่ไม่ใช่สถาบันการเงินเนี่ยธนาคารเขาจะไม่ให้เพราะฉะนั้นเขาจะเลยส่วนใหญ่เขาจะทำการขายขาดคือกอขายให้ขอเสร็จแล้วก็ไปเอาญาติพี่น้องที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกันเลยมาซื้อตัดทำเป็นว่ามาซื้อทำเป็นว่ากู้เงินไปซื้อนะวิธีการนี้มันจะมีอยู่สามวิธีคือ ขายฝากจำนองแล้วก็ขายขาดนะครับอืม ทีนี้บริษัท Forbes ก็บอกว่าในช่วงภาวะโควิดตอนนี้ มีที่ดินเปล่าแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆที่ประกาศขายกันเต็มเลยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะเนี่ยอ่านให้ฟังบอกว่ามีโรงแรมขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบสองห้องย่านนวมินทร์นะ ขายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับ ทาวน์โฮมใกล้ตลาดสดเขาขยายบ่อวินศรีราชานะฮะขายที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ห้าสิบล้านนะครับ อพาร์ตเมนต์สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนะขายเก้าสิบห้าล้าน อาคารสำนักงานสี่ชั้นทาวน์อินทาวน์นะฮะขายเจ็ดสิบห้าล้าน โฮสเทลแถวถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะฮะ อ่าขายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับแล้วก็ บ้านที่ดินย่านลาดพร้าวนะซอยหนึ่งร้อยเจ็ดนะขายสิบสองล้าน แล้วก็ที่ดินบางนากมยี่สิบเก้านะครับขายสามสิบห้าล้านและก็คฤหาสน์หลังเดอะมอลล์รามคำแหง ห้าร้อยเจ็ดล้านเอ้ยไม่ใช่สิคฤหาสน์หลังเดอะมอลล์รามคำแหง นะครับห้าร้อยเจ็ดตารางวาราคาเจ็ดสิบล้าน <laughs> นะครับนี่นะก็จะประมาณนี้ นะครับภาคธุรกิจตอนนี้ก็ย่ำแย่กันนะครับแต่ว่าธุรกิจที่ยังมีสตางค์กันอยู่เยอะๆนะก็จ้องกันตาเป็นมันนะครับก็นั่นแหละเลขายกันตอนนี้นะใครที่มีเงินเย็นๆก็ รอของดีราคาถูกนะฮะตอนนี้ก็อาจจะถูกนะอีก สองสาม เดือนกว่านี้จากนี้ไปก็อาจจะถูกหนักกว่านี้อีกหรือว่าตอนประมาณสิ้นปีนี้ก็อาจจะยิ่งถูกกว่านี้อันนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับรอดูแล้วกันนะก็คลิปนี้ตามนี้แล้วกันนะครับข้อมูลนี้เอามาจากนะครับหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับขอขอบคุณประชาชาติด้วยโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันจนจบนะฮะสวัสดีครับ